จากเรื่องของน้ำท่วมนี่เองเนี่ยนะคะก็ส่งผลกระทบไปตั้งแต่ภาคเหนือภาคกลางตอนนี้ใต้เองก็หนักด้วยเนี่ยนะคะล่าสุดนั้นทางครม.เองเขาก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งชื่อว่ากยน.คณะกรรมการ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
บริหารจัดการน้ำเนี่ยนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะพาดหัวตัวรองของหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็พูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหาระบบน้ำด้วยบอกว่าจะทุ่มงบประมาณ
ค่ะ
สองจุดสองเจ็ด ล้านล้านมาแก้ปัญหาน้ำท่วมงบประมาณตรงนี้จะนำไปทำอะไรได้บ้างนั้นเดี๋ยวคุณธนสรจะเล่าให้ฟัง
ค่ะ อ่าซึ่งเรื่องนี้เมื่อวานนี้ก็มีการพูดคุยกันถึงนโยบายอันนี้นะคะที่ทำเนียบรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำนะคะซึ่งในที่ประชุมเนี่ยก็มีการพิจารณาเร่งรัดการจัดทำแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำแผนปฏิบัติการเพื่อบรรเทาปัญหาอุทกภัยระยะเร่งด่วนและก็แผนปฏิบัติการบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำแบบบูรณาการและยั่งยืนในกรณีของลุ่มน้ำเจ้าพระยานะคะก็มีการแบ่งแผนงานเอาไว้แปดด้านด้วยกันนะคะก็จะประกอบไปด้วยอย่างแรกแผนงานฟื้นฟูและอนุรักษ์ป่าและระบบนิเวศมีแผนบริหารจัดการน้ำจัดการเขื่อนเก็บน้ำหลักและก็การจัดทำแผนบริหารจัดการน้ำของประเทศประจำปีอย่างที่สามคือแผนงานฟื้นฟูและปรับปรุงประสิทธิภาพสิ่งปลูกสร้างเดิมอย่างที่สี่ก็คือแผนงานพัฒนาคลังข้อมูลระบบพยากรณ์และเตือนภัยที่จะมีการจัดตั้งศูนย์คลังข้อมูลน้ำแห่งชาติเชื่อมโยงกับข้อมูลหน่วยต่างๆให้เป็นเอกภาพและสร้างความน่าเชื่อถือมีการสร้างแบบจำลองพยากรณ์และก็ระบบเตือนภัยระบบการสื่อสารข้อมูลการเตือนภัยจากน้ำเน้นทำความเข้าใจลดความขัดแย้งมวลชนข้อที่ห้านะคะก็คือแผนงานเผชิญเหตุเฉพาะที่เป็นการพัฒนาระบบป้องกันอุทกภัยในพื้นที่สำคัญอย่างเช่นแหล่งชุมชนนิคมอุตสาหกรรมแหล่งมรดกวัฒนธรรมให้มีการเตรียมความพร้อมอย่างที่หกก็คือแผนงานการกำหนดพื้นที่รองรับน้ำนะคะ
นะคะ
แล้วก็มาตรการช่วยเหลือผู้ที่จะได้รับผลกระทบจากการใช้พื้นที่เพื่อการรับน้ำที่จะกำหนดพื้นที่กักเก็บน้ำเพื่อป้องกันความเสียหายในพื้นที่สำคัญรวมถึงกำหนดมาตรการชดเชยความเสียหายเป็นกรณีพิเศษให้ อย่างที่เจ็ดคืออย่างที่เจ็ดค่ะก็คือแผนงานปรับปรุงองค์กรเพื่อบริหารจัดการน้ำ โดยให้มีองค์กรบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการสามารถตัดสินใจอย่างฉับพลันในยามวิกฤตนะคะและก็สุดท้ายคือแผนงานสร้างความเข้าใจการยอมรับและก็การมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการอุทกภัยขนาดใหญ่ของทุกภาคส่วนซึ่งการหารือทางนายกรัฐมนตรีก็เห็นชอบในหลักการทั้งแปดด้านนะคะแล้วก็เร่งรัดให้ดำเนินการเพื่อสรุปส่งเรื่องให้กับกยอพิจารณาเพื่อวางกรอบงบประมาณโดยแบ่งออกเป็นกลุ่มของการทำงานก่อนที่จะนำเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้ทันในสัปดาห์หน้าเพื่อเดินหน้าปฏิบัติงานได้ทันทีขณะเดียวกันค่ะทางกยอก็เห็นชอบในแผนยุทธศาสตร์ในการใช้เงินฟื้นฟูและสร้างอนาคตประเทศรวมห้าเรื่องหลักๆนะคะอย่างเช่นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำตามข้อเสนอของกยน.หรือว่าการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในยุคใหม่ในช่วงสิบปีจากนี้ไปเพื่อรองรับการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด แล้วก็ในส่วนของ การรองรับการลงทุนจากต่างประเทศนะคะโดยเห็นชอบกรอบวงเงินลงทุน สองจุดสองเจ็ด ล้านล้านบาทก็จะมีทั้งด้านคมนาคมการขนส่งทางบกประมาณนี้นะคะ
ค่ะ เอ่อจะทำวงแหวนรอบที่สามนะคะของกรุงเทพด้วยจะ
อ่า ค่ะ
หาพื้นที่เพื่อรองรับน้ำถึงสองล้านไร่ด้วยกันเนี่ยนะคะ
อืม
เดี๋ยวก็คอยดูกันละกันนะคะว่าระบบบริหารจัดการตรงส่วนนี้เนี่ยจะเดินหน้าไปได้แค่ไหนอย่างไร
โอ้แต่น่าสนใจนะคะเกี่ยวกับรถไฟสายใหม่รถไฟความเร็วสูงรถไฟฟ้ามหานคร
เออ เออด้วยระบบคมนาคมขนส่ง
เออ
อืม
ค่ะ
ค่ะ